เล่าไปก็อยากจะร้องไห้นะฮะเพราะว่าที่เราเริ่มซ้อมจริงๆจังๆเนี่ยเรามีรองเท้าอยู่ไม่กี่คู่นะครับแล้วก็เรามีคู่หนึ่งที่เรารักมากๆแล้วเราตั้งใจจะเอาไปวิ่งด้วยที่ฟูจินะครับใส่คู่นี้เนี่ยซ้อม long run ด้วยกันไปไปมาๆว่า week เกือบสุดท้ายแล้วเนี่ยมันดันขาดซะก่อนนะครับแล้วก็ตอนนั้นนี่แบบว่าลงไปเข่าทรุดเลยฮะ
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you
สวัสดีครับ ชื่อแจ็คนะครับ จริงๆ ตอนเริ่มวิ่งอะครับก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาวิ่งมาราธอนหรอกครับ แต่ว่าพอเราอยู่กับการวิ่งเรื่อยๆ ผ่านไป 10 โล 15 โล 21 โลอย่างเงี้ยครับ เราก็คิดว่าเราอยากจะไประยะที่มันไกลมากกว่านั้น มาราธอนก็เลยเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะพิชิตมันให้ได้ครับ
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
ผมเองก็จะลงแค่ประมาณบางแสน 21 นะครับ ก็ประมาณ half แล้วพอเราเริ่มซ้อมแล้วเวลาเราดีขึ้นเนี่ย เรารู้สึกว่ามัน challenge แล้วก็อยากจะวิ่งได้ไกลกว่านั้น แต่จริงๆที่อยากวิ่ง half จริงๆ เราก็มีแรงบันดาลใจจากคนในหนังสือที่เราอ่านอยู่ เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปจบมาราธอนแบบเขาให้ได้บ้างอย่างเงี้ยครับ
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back.
ตัดสินใจว่าจะไปให้ได้เลย เพราะว่าเรามีโอกาสที่เราจะได้ไปวิ่งฟูจิมาราธอนนะครับ ก็คือเป็นที่ญี่ปุ่นที่เราตั้งใจไว้เป็นที่แรกนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่า งานนี้แหละเราจะวิ่งมาราธอนให้ได้ จริงๆ ลึกๆ ก็อยากให้เป็นที่ญี่ปุ่นเป็นที่แรกนะครับ เพราะว่าไอดอลที่เราชื่นชอบที่เขาเขียนหนังสือ ทุกคนก็ต่างจบมาราธอนที่ญี่ปุ่นเป็นที่แรกครับ
ไอดอลคือ
พี่เอนิ้วกลมกับพี่แท็บรวิทย์ หาญอุตสาหะครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind.
ตอนนี้ผมเองก็เน้น long run เป็นหลักนะครับ โดยที่แบบว่าตั้งแต่รู้ว่าจะมีฟูจิเนี่ย week แรกก็เริ่มที่ 18 21 แล้วก็ไป 23 27 แล้วก็มา 30 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่ม taper ลดลงเรื่อยๆนะครับหลังในระหว่างอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเป็นตัว cross training เล่นพวก body weight เล่น plank อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อเอาแกนกลาง core body เนี่ยให้แข็งแรง แล้วก็อาจจะมี tempo กับ interval เสริมลงไป
I'll make it look like I'm losing.
10 week ครับ ก็คือตั้งแต่รู้ว่าจะได้ไปฟูจิเนี่ย ก็เริ่มเปลี่ยนโปรแกรมเป็นมาราธอนเลยครับ
Then it's your chance to be ruthless.
คิดว่าพร้อมครับ แต่ก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นระยะที่มันไกลมากๆกว่าที่เราเคยวิ่ง แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นฟูจิทั้งอากาศทั้งสภาพแวดล้อมที่เราไม่คุ้น ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ แต่ก็คิดว่าพร้อมครับ เล่าไปก็อยากจะร้องไห้นะฮะเพราะว่าที่เราเริ่มซ้อมจริงๆจังๆเนี่ยเรามีรองเท้าอยู่ไม่กี่คู่นะครับแล้วก็เรามีคู่หนึ่งที่เรารักมากๆแล้วเราตั้งใจจะเอาไปวิ่งด้วยที่ฟูจินะครับใส่คู่นี้เนี่ยซ้อม long run ด้วยกันทุก week เลยครับผมไปไปมาๆว่า week เกือบสุดท้ายแล้วเนี่ยอีกประมาณ3 week นะครับที่เราจะไปเนี่ยมันดันขาดซะก่อนนะครับแล้วก็ตอนนั้นนี่แบบว่าลงไปเข่าทรุดเลยฮะแบบว่าไม่รู้จะวิ่งยังไงต่อละภาพที่เราตั้งใจไว้เนี่ยมันพังหมดเลย
ถ้าตอนนี้เราจะทำยังไงต่อไปเท้าเราเป็นอย่างเงี้ยสองคู่ ตอนนี้มีคู่หนึ่งที่พื้นใส่ได้แต่พื้นไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีรองเท้าคู่หนึ่งที่ขาดอยู่จะทำยังไงกับฟูจิ
เริ่มท้อเหมือนกันนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เราต้องทำตามวินัยนะครับก็เลยพยายามมันจะซ่อมยังไงได้บ้างหรือว่าใครพอจะมีรองเท้าให้เรายืมได้บ้างนะครับเพราะว่าเอาจริงๆทริปนี้ผมก็ทุ่มไปหมดแล้วนะฮะทุ่มทั้งค่าที่พักค่าเดินทางค่าเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความฝันของเราด้วยความตั้งใจของเราแล้วเราก็พร้อมที่จะลุยกับการเดินทางครั้งนี้ครับ อยากจะไปสนุกกับงานที่ฟูจิให้ได้มากที่สุดนะครับอยากจะไปเก็บบรรยากาศแล้วก็อยากไปดูผู้คนนะครับมีทั้งคนที่มาจากทั่วทุกมุมโลกนะฮะแล้วก็มีสองข้างทางที่เราไม่เคยเห็นอยากจะดื่มด่ำกับมันให้ได้มากที่สุดอาจจะเก็บเรื่องราวดีๆนะครับมาแชร์กันอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองบรรยากาศใหม่ๆอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นความรู้สึกกับงานมาราธอนก็คิดว่าตัวเองน่าจะ enjoy ไปกับมันแล้วก็ทำให้มันให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ